สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณตั้งเลขเด็ดศูนย์เลขเด่นเลขเด็ดสองตัวบนเข้ามาแล้วถึงสี่งวดติดๆด้วยกันเลยทีเดียวค่ะ สูตรจะเป็นสองสูตรสูตรแรกจะเป็นหลักร้อยบวกหลักพันสามครั้งบวกหลักหมื่นและบวกสองคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นหลักพันบวกกันสองครั้งบวกหลักหมื่นและบวกหกคงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบหยอกกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ด บวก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  ศูนย์ และบวก สอง คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น สามสิบ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็น เจ็ด บวก เจ็ด บวก ศูนย์ และบวก หก คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้เป็น ยี่สิบ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ และเลขเด็ดสองตัวบนในสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ก็เป็นเลขเด็ดสองตัวบนในสูตรนี้ที่เข้าเต็มๆในงวดที่ผ่านมา ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสองตัวบนรู้ก่อนออก ในงวดที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น เจ็ด บวก แปด บวก แปด บวก แปด บวก ห้า และบวก สอง คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น สามสิบแปด ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขแปดนะคะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็น แปด บวก แปด บวก ห้า และบวก หก คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น ยี่สิบเจ็ด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ และเลขเด็ดสองตัวบน แนวทางเด่นในงวดที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เราคำนวณได้ นั่นคือ แปดเจ็ด ค่ะ แต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น เจ็ดแปด ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะไอ้หลงทุกงวดเขาว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่ให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องวันนี้รวย